สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Songuru มองเกมครับ คลิปนี้นะครับเราวิเคราะห์ฟุตบอลลีดส์ยูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเรามาดูสถิติในการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ทั้งสองทีมพบกันทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ครั้งลีดส์ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะได้ทั้งหมด สามสิบเก้า ครั้ง เสมอ ยี่สิบ ครั้ง แพ้ สิบสาม ครั้ง ฝั่งเจ้าบ้านลีดส์ยูไนเต็ดอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ ของตารางพรีเมียร์ลีก ผลงาน ห้า นัดหลัง ชนะ หนึ่ง นัด แพ้ สาม นัด เสมอ หนึ่ง นัด ยิงได้ทั้งหมด สี่ ประตู เสียไปทั้งหมด สิบเอ็ด ประตู สำหรับสถิติลงเตะในบ้าน ห้า นัดล่าสุดนะครับ ชนะ หนึ่ง นัด เสมอ สอง นัด แพ้ สอง นัด ยิงได้ หก ประตู เสียไปทั้งหมด เก้า ประตู เก็บได้ ห้า คะแนน เรามาดูฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ แปด ของตารางพรีเมียร์ลีก ผลงาน ห้า นัดล่าสุดนะครับ ชนะ สาม นัด เสมอ สอง นัด ยิงได้ หก ประตู เสียไปทั้งหมด หก ประตู สำหรับสถิติในการออกไปเยือนทั้งหมด ห้า นัด ชนะ สอง นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ สอง นัด ยิงได้ทั้งหมด เก้า ประตู เสียไปทั้งหมด เจ็ด ประตู เก็บได้ เจ็ด คะแนน ลีดส์ยูไนเต็ดฝั่งเจ้าบ้านนะครับ นัดที่แล้วออกไปแพ้ให้กับเชลซีถึง สาม ประตูต่อหนึ่ง ต้องการชัยชนะในการเก็บ สาม คะแนนเต็มให้ได้ เพื่อเรียกความมั่นใจเนื่องจากฟอร์มช่วงหลังนะครับแผ่วลงไป ไม่มีนักเตะบาดเจ็บ และไม่มีเตะในกลางสัปดาห์ แนวรุกของทีมนะครับ ฝากความหวังไว้ที่ดาวซัลโวของทีมอย่างแพทริกแบมฟอร์ด ที่ยิงไปทั้งหมด แปด ประตู แล้วก็มิดฟิลด์ตัวทำเกมของทีมอย่าง มาเตอุสกลิกที่แอสซิสต์ไปทั้งหมด สาม ลูก กับปีกซ้ายอย่างแจ็คแฮริสันที่แอสซิสต์ไปทั้งหมด สาม ลูก เจ้าบ้านน่าจะเปิดเกมบุกเข้าใส่เวสต์แฮมยูไนเต็ดผู้มาเยือนอย่างแน่นอน เรามาดูฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดกันบ้างนะครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผู้มาเยือน สาม นัดล่าสุดนะครับหลังเจอทีมระดับเดียวกันแอสตันวิลล่าฟูลแลมแล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะได้หมดนะครับแพ้กับทีมใหญ่ สอง ทีมอย่างลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไม่มีนักเตะตัวหลักเจ็บ แล้วก็ไม่มีเกมเตะกลางสัปดาห์ นัดนี้มาเยือนนะครับน่าจะเน้นเกมตั้งรับ แล้วก็รอโต้กลับโดยเร็ว โดยใช้ความเร็วของจารอดโบเวนในการปั้นเกมบุกให้ทีม แล้วก็เป็นดาวซัลโวของทีมยิงไปทั้งหมด สาม ประตู นัดนี้กองหน้าคนสำคัญของทีมอย่าง มิคาอิล อันโตนิโอ หายเจ็บกลับมาแล้วนะครับทำให้เกมรุกของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้นอันตรายมากยิ่งขึ้น สำหรับรูปแบบเกมน่าจะออกมาสูสีกันนะครับแล้วก็ใกล้เคียงกัน และก็น่าจะจบลงด้วยการเสมอกันท้ายสุดแล้วนะครับ ส่วนแฟนบอลท่านใดนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ